สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชชานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ EP นี้นะคะก็เป็น Pick a Deck เลือกกองการ์ดทำนายดวงกันเหมือนเดิมเลยนะคะ กับหัวข้อ Pick a Deck ที่มีชื่อว่า ในอนาคตดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีดวง ได้มีชื่อเสียงไหมและถ้ามี จะมีในด้านไหนยังไงนะคะ โอเคค่ะ ก็ กติกาเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ หลับตานะคะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จากนั้นให้ท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้นั่นก็คือ ดวงคุณในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่จะได้มีชื่อเสียงไหม ถ้ามีในด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อเราอธิษฐานเสร็จแล้วเราลืมตาขึ้นมาก็จะพบกับกองการ์ดทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ กองแรกจะเป็นกองสีฟ้า กองที่2จะเป็นสีม่วง และกองสุดท้ายจะเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะ ให้ท่านเลือกมา1กองที่ถูกชะตา หรือรู้สึกว่ามันดึงดูดสายตาเรา ดึงดูดใจเรานะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายท้ายคลิปกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แอปจะให้เวลาทุกท่าน1นาทีในการตั้งจิตอธิษฐานและเลือกกองไพ่ที่ถูกชะตานะคะ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ 1นาทีค่ะ โอเคค่ะ แอปหวังว่าทุกท่านน่าจะเลือกกอง สีที่ถูกใจกันได้แล้วนะคะ แอปขออนุญาตเริ่มกองแรกกองที่1คือสีฟ้านะคะ เดี๋ยวขอเก็บที่เหลือออกไปก่อนนะคะ โอเค กองสีฟ้าคะ ในอนาคต ชีวิตคุณชะตาชีวิตคุณน่ะนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอนาคตข้างหน้านะคะ ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ มีดวงที่จะได้มีชื่อเสียงไหมนะคะ เอาประเด็นนี้ก่อน ใบแรก Lover ค่ะ ใบที่สองเด็กถือถ้วย ใบที่สามสองเหรียญนะคะ ใบที่สี่ Strength ค่ะ ใบที่ห้า The Fool โอเค ก็ถามว่าคนกองที่หนึ่งกองฟ้านะคะ ดวงคุณ ชะตาชีวิต ในอนาคตมีโอกาสมีชื่อเสียงไหม แอปมองว่ามีโอกาสมีชื่อเสียงค่ะ มีโอกาสมีชื่อเสียง แต่ถามว่า เป็นชื่อเสียงแบบพีคไหม อาจจะไม่ได้พีคมาก แบบเพราะว่าแอปรู้สึกว่าพลังงานอะ คุณกองฟ้า เดี๋ยวแอปขอเล่าแบบนี้ค่ะ ในหน้าไพ่นะคะ เขาบอกว่าคุณกองฟ้าเป็นคนเพื่อนเยอะ เป็นคนมี connection เยอะเหมือนคนนั้นคนนี้ก็เป็นเพื่อนคุณสมัยเรียนอนุบาลประถมมัธยมที่ทำงานนั่นนู่นนี่ คือประมาณว่าคนรู้จักเราทั่วฟ้าทั่วแผ่นดิน แบบเป็นคนมีเพื่อนมีฝูงมีสังคมมีคนรักเยอะนั่นนู่นนี่ ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่า คุณ ถ้าคุณกองฟ้าในอนาคตอะ เหมือน ทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะหรือเป็นเจ้าของกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันก็เหมือนแบบว่าคนเหล่าเนี้ย ที่เป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นอะไรที่คุณรู้จักแล้วรักคุณอะไรพวกเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนพลังงานคนเหล่าเนี้ย ให้มาผลักดันคุณให้คุณมีชื่อเสียงได้แต่มันจะเป็นชื่อเสียงในลักษณะแบบ ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากอะค่ะเป็นชื่อเสียงแบบประมาณว่าแบบในอารมณ์เหมือนกับ เหมือนคุณมีช่องทางโซเชียลหนึ่งอะสมมุติคุณมี Facebook ใช่ไหมแล้วคุณแบบ มีเพื่อนเยอะมากโหคนไลค์โพสต์หนึ่งเป็นพันๆไลค์สมมุตินะเหมือนเพื่อนคุณเยอะอะไรอย่างเงี้ย อะคนเหล่าเนี้ยเขาก็สามารถมาสนับสนุนธุรกิจคุณให้เป็นที่รู้จักในวงแบบ ในวงประมาณหนึ่งได้แต่ยังไม่ได้พีคมากแอปมีความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคนกลุ่มเนี้ยเขาเหมือนสามารถเป็นฐาน FC ฐานแฟนคลับ ให้คุณ มีชื่อเสียงได้อยู่เหมือนกันแต่ถามว่ามันพีคแบบว่าเป็นระดับ มีชื่อเสียงไปเลยมันก็ไม่ขนาดนั้นมันก็เป็นฟีลว่าแบบ ก็ดูมีฐานแฟนคลับที่เยอะ ประมาณนึงมาจากคนรู้จักเรา ที่เป็นคนมีเพื่อนมีฝูงที่ชอบมาไลค์มาตามเม้นต์อะไรอยู่แล้วอะเหมือนมี FC ประมาณนึงอยู่แล้วอะแต่เขาก็จะสามารถช่วยผลักดันให้เรามีชื่อเสียงประมาณนึงได้อยู่อะอารมณ์เนี้ยแอปก็พูดไม่ถูกแต่ถามว่ามีชื่อเสียงไหมมีแต่มันจะเป็นฟีลแบบ เป็นพวกพ้องเราที่ผลักดันเราแล้วมันทำให้เรามีชื่อเสียงได้ในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นว่ามีแบบเป็นมหาชนอะไรขนาดนั้นนะคะอ่ะโอเคมันจะเป็นฟีลเหมือนเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงเชียร์กันใหญ่อวยกันอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมาจากคนใกล้ตัว อ่ะทีนี้มาดูว่าโอเคคุณกองฟ้าสรุปว่ามีนะในอนาคตแต่มีในระดับแบบเบาๆไม่ได้เยอะมากกลางๆทั่วๆไปอ่ะไม่ถึงขั้นว่าแบบ ดังอะไรขนาดนั้นเป็นระดับกลางๆค่อนมาทางเบาอะค่ะ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าแล้วคุณจะมีชื่อเสียงด้านไหนในอนาคตนะคะ ใบแรกได้ไพ่คิงเหรียญค่ะ ใบที่สอง The Moon ใบที่สามราชินีพระจันทร์ Tower Queen ดาบ แอปขอขยายคิงเหรียญหน่อยค่ะ คิงเหรียญจะเป็น The Fool ขอขยาย The Moon The Moon เป็น The Sun ขยายราชินีพระจันทร์ค่ะ 9เหรียญ Tower ค่ะ Tower เป็น Queen ไม้ขยาย Queen ดาบค่ะ10 เหรียญ แอปว่าคนกลุ่มเนี้ย แอปมองว่าคนกลุ่มเนี้ย 80-90% เลยนะจะมีชื่อเสียงแบบมาจาก พวกอาชีพที่เกี่ยวกับพวกหมอดูโหราศาสตร์เหมือนคุณเป็นหมอดูไพ่ยิปซีหรือทำนายดวงชะตาหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อศาสนาหรือ รับจ้างมูเตลูหรือ ขายเครื่องรางของขลังหรือทำอะไรเกี่ยวกับด้านความเชื่อศาสนาหรือเป็นหมอดูอะไรก็ได้อะ จิตวิญญาณอะไรพวกเนี้ยเหมือนเป็นอาชีพทางด้านพวกเนี้ยจะสร้างชื่อเสียง ให้กับคุณ บางพลังงานก็พีคไปเลยอะแบบไม่จำเป็นต้องพึ่งเพื่อนฝูงก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมี connection ส่วนตัวด้วย คุณก็ดังไปเลยอะแอปรู้สึกว่า 90% เลยอะเป็นด้านโหราศาสตร์ด้าน ฉันขายเครื่องรางของขลังอันนี้นะ อะไรประมาณเนี้ยหรือฉันเป็นหมอดู อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเป็นด้านชะตาชีวิตแล้วคุณจะมีลูกค้าเยอะ แต่ลูกค้าคุณส่วนใหญ่จะเป็น feel แบบมาเป็น feel แบบเครียดๆหน่อยแต่เขาจะมาเป็นลูกค้าคุณแล้วทำให้คุณรวยเลย ประมาณเนี้ยเหมือนจะดึงดูดแต่ลูกค้าแบบเครียดๆอะเหมือนคิดมากโรคซึมเศร้าอะไรพวกเนี้ย เหมือนคุณต้องไปช่วยเขาเยียวยาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ย ประมาณ 10% เล็กๆเลยอะเล็กๆเลยคือพวกแบบทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆแบบแล้วแต่คุณจะออกแบบดีไซน์เลยเหมือนคุณมีหัวธุรกิจอะขายเสื้อผ้าขายนั่นขายนี่อะไรก็ได้ที่เป็น feel ธุรกิจที่อยู่ในหัวคุณน่ะอันนี้ก็จะมีชื่อเสียงแต่จะไม่เปรี้ยงเท่าเป็นหมอดูเท่าทำ โหราศาสตร์หรือเครื่องรางของขลังหรือเป็นสายจิตวิญญาณสายความเชื่อพวกเนี้ยคุณจะทำแบบประสบความสำเร็จมากๆถล่มทลายดาวล้านดวง นะคะจะเป็นด้านๆเนี้ย แบบ ไปทางหมอดูก็รุ่งนะ <laughs> แต่ถ้าไปทางธุรกิจส่วนตัวเหมือนขายของอะไรสักอย่างอะมันเฉยๆอะแอปว่ามันก็มีชื่อเสียงอยู่หรอกแต่มันดูต้องมีคอนเทนต์แบบ อะไรออกสื่อหรือต้องทำ ขายของแล้วดูมีไอเดียกิมมิคที่ดูไม่เครียดไม่จริงไม่ซีเรียสอะดูเป็นแนวตลกๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนขายของไปแล้วไลฟ์สดเต้นไปฮาๆไปอะไรประมาณเนี้ยจะพอได้แต่จะไม่ปังเท่าเป็นหมอดู หมอดูจะรวยมากเลยอะ จะรวยมีชื่อเสียงพีคมากแล้วไม่จำเป็นต้องอาศัย connection เพื่อนฝูงอะไรด้วยนะ เหมือนมาคนเดียวดังคนเดียวอย่างเงี้ยเป็นแบบเปี้ยงไปเลย นะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองสีฟ้านะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรคนกองฟ้านะคะ เกี่ยวกับประเด็นชื่อเสียงในอนาคตเนี่ยนะคะ ได้ไพ่ Chariot ค่ะ 5เหรียญ 5ดาบ 1ดาบ 10ดาบ แอปมองว่าคุณกองฟ้า เหมือนดวงจะมาทางด้านแบบ healing เยียวยาจิตใจคนไหม เหมือนคุณกองฟ้าบางที มีความคิดว่าถ้าคุณกองฟ้าอยากจะทำงานทางด้านแบบเฮ้ยลุยงานธุรกิจนั่นนู่นนี่มันดูไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะมันบอกไม่ถูกอะมันดู ค่อนข้างเจ๊งขาดทุนง่ายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณน่าจะเหมาะกับใช้แรงกายแรงใจ แบบเป็น feel แบบเยียวยาจิตใจคนอื่นคือลงทุนเงินแล้วมันไม่ค่อยสำเร็จอะเหมือนเป็น feel ขายของอะไรไม่แล้วต้องสต็อกสินค้าคุณไม่ค่อยรุ่งว่ะคุณเหมาะที่จะทำอะไรใช้แรงกายแรงใจแลกมาใช้หยาดเหงื่อแรงกายแรงใจความสามารถแลกมาแล้วได้เงิน อะตรงเนี้ยจะเหมาะกับ คุณแล้วจะดูมีชื่อเสียงมากกว่าเป็นการค้าขายอะการค้าขายมันเป็น5เหรียญอะมันไม่ค่อยสำเร็จ ถ้าจะเอาแบบมีชื่อเสียงอย่างเงี้ย1ดาบมงกุฎ แบบชัยชนะต้องเป็นมันต้องเป็นอาชีพที่แอปบอกเมื่อกี้คือไอ้พวก healing เยียวยาจิตใจคนความเชื่อแบบ อะไรพวกเนี้ยที่ไม่ต้องลงทุนเงินน่ะคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยอะ ประมาณเนี้ยนะคะก็ลองดูว่าตรงไหมนะคะ เขาก็บอกประมาณเนี้ยค่ะคนกองสีฟ้านะคะ จบแล้วค่ะกองฟ้า อ่ะต่อไปกองที่2กองสีม่วงนะคะ กองสีม่วงค่ะ ดวงชะตาชีวิตคุณในอนาคตอะมีดวงจะได้มีชื่อเสียงไหมมาดูกันเลยค่ะ ได้ไพ่1ดาบค่ะ9ดาบ1ถ้วย ฤาษี 1เหรียญ แอปขอขยาย9ดาบหน่อยค่ะ9ดาบจะเป็นเด็กดาบ อ่ะ คนกองม่วงถามว่าดวงคุณในอนาคต มีโอกาส ที่จะมีชื่อเสียงไหม มันก็มีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสมีชื่อเสียงอยู่ในสาขาวิชาชีพ ที่คุณ ถนัดอะ ยกตัวอย่างเช่น เหมือนคุณ เปิดร้านอาหารอะไรพวกเนี้ยอ่ะ คุณจะได้รับชื่อเสียงในฟีลที่ว่า เนี่ย ร้านเนี้ย นักรีวิวอาหารอะไรเงี้ย เขาอาจจะมาที่ร้านคุณ แล้วก็มาชิมอาหารร้านคุณ แล้วแบบ แล้วก็ไปบอกต่อว่า ร้านเนี้ยอร่อยจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เขาจะมาทำคอนเทนต์ที่ร้านคุณ แล้วคุณก็จะแบบได้รับชื่อเสียง ได้รับเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้ชีวิตของคุณน่ะ แบบประสบความสำเร็จมั่นคงจากอาชีพเนี้ย แอปรู้สึกว่าจะเป็นทรงๆเนี้ย เหมือนเป็นอาชีพอะไรที่คุณทำอยู่เนี่ยแหละ หรือถ้าคนกองม่วงในอนาคตมีความคิดที่อยากจะทำกิจการอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวกับพวกอาหารการกินหรือเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ยที่มัน หรือเป็นงานบริการอะไรก็ได้อะค่ะ เหมือนลักษณะว่าจะมี ถ้าเราโฆษณาด้วยตัวเองดูไม่ค่อยรุ่งอะ เหมือนงานของคุณต้องอาศัยคนอื่นอะมาช่วยบอกต่อช่วยรีวิวอะ คุณถึงจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จไปจนถึงแก่เฒ่าแบบเกษียณแล้วคุณก็ยังมั่นคงกับอาชีพนี้อยู่เลยอะ คนก็มาอุดหนุนรีวิวบอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆ เป็นฟีลทำมาหากินอาชีพใดอาชีพหนึ่งอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อว่า แล้วไอ้ชื่อเสียงตรงเนี้ยมันมาจากด้านไหน มันคือด้านไหนนะคะ แต่เมื่อกี้ไพ่ก็บอกคร่าวๆอยู่ แต่เดี๋ยวขอดูอีกรอบ ว่าเป็นด้านไหนที่จะมีชื่อเสียงนะคะ คนกองม่วง ใบแรกเป็นควีนถ้วยค่ะ ใบที่สองเจ็ดไม้ สองดาบ คิงเหรียญ 10ถ้วยแอปมองว่าเป็น feel แบบ เป็น feel พวกแบบ อ่ะ อันดับแรกที่แอปเห็นน่ะจะเป็น feel พวกแบบร้านอาหารอะไรพวกเนี้ยแหละ เหมือนต้องใช้ฝีมืออะเช่นเปิดร้านอาหารเปิดร้านกาแฟเปิดร้านขายขนมอะไรพวกเนี้ยที่เป็นเกี่ยวกับของกินอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วเหมือนอะ คนนั้นคนนี้มากินแล้วแบบโหมันอร่อยจริงๆแล้วไปบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ธุรกิจของคุณร่ำรวยประสบความสำเร็จแบบ ทั้งครอบครัวคุณร่ำรวยมีความสุขถาวรมั่นคงไปเลยเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารการกินอะไรพวกเนี้ยแหละ ประมาณเนี้ยเหมือนทำอร่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วออกมาทำเป็นไอเดียธุรกิจแล้วปรากฏว่ามีคนมากินแล้วชอบก็ไปบอกต่อหรือมารีวิวให้คุณว่าเฮ้ยคุณร้านคุณทำอาหารอร่อยทำขนมอร่อยอะไรพวกเนี้ยแล้วคุณก็รวยปังไปเลยประมาณนี้เป็นแนวด้านของกินน่ะ หรือไม่ก็อีกพลังงานหนึ่ง นะคะเป็นพลังงานพวกงานฝีมืออะ ที่แบบว่าอะคุณกองม่วงอาจจะมีฝีมือเกี่ยวกับ ฉันสานกระเป๋าเก่งถักไหมพรมเป็นถุงมืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็น feel งานฝีมืออะอันนี้ก็ ที่เหมือนคุณต้องใช้ฝีมือของคุณอะ เออเนี่ยแหละอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งอะเท่าที่แอปสัมผัสได้อะเป็นพวกงานฝีมือเย็บปักถักร้อยที่คุณจะต้องลงแรงเองอะไม่ใช่ไปรับเขามาขายนะ เหมือนแบบต้องมีฝีมืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับเนี่ยมันเป็นไพ่แบบแม่บ้านแม่เรือนอะไรพวกเนี้ย เหมือนแบบฉันสามารถถักไหมพรมเป็นเสื้อของเด็กได้นะอะมันก็ปังเหมือนเป็นงานฝีมืออะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็ได้อยู่แต่แอปว่าเป็น feel ของกินน่ะจะเด่นประมาณนี้นะคะอะเป็นชื่อเสียงทางด้านนี้นะคะแต่รู้สึกว่า พอเรา PR เองประชาสัมพันธ์เองมันไม่ค่อยรุ่งเท่าแบบ มีคนมาแบบมากินร้านเราแล้วเขาไปบอกต่อแล้วรวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีชื่อเสียงไปเลยนะคะ จะประมาณนี้ อ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่ว่าไพ่เขาจะแนะนำอะไรคนกองสีม่วงนะคะเกี่ยวกับประเด็นมีชื่อเสียงนะคะในอนาคตนะคะ ได้ไพ่7ไม้ค่ะ พระสังฆราช6ดาบ Magician ไพ่เขาก็แนะนำคนกองม่วงว่าคุณเป็นคนเก่งมีฝีมืออะยังไงก็ตามอาชีพที่คุณ ตั้งใจจะทำต่อไปในอนาคตอะมันจะมีชื่อเสียงจริงๆมันจะประสบความสำเร็จแล้วมันจะกลายเป็นอาชีพที่มั่นคงของเรา ไปจนตลอดชีวิตเลยซึ่งมันเกิดจาก คนเขามาใช้บริการ สินค้าบริการเราแล้วเขาไปบอกต่อแล้ว มันกลายเป็นแบบมีชื่อเสียงแบบอารมณ์เหมือนเราขายข้าวมันไก่ ขายสมมติอะฉันขายข้าวมันไก่อยู่หน้ามหาลัยตรงนี้แล้วมันก็กลายเป็นตำนานว่าจะต้องมากินข้าวมันไก่หน้ามหาลัยนี้นะเป็นร้านเก่าร้านแก่อะไรเงี้ยแล้วเป็นที่รู้จักนะมีชื่อเสียงไปจนตลอดเลยอะ แล้วก็สามารถ ถ่ายทอดกิจการนี้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็สืบทอดกิจการข้าวมันไก่ของเราตรงเนี้ยจนมีชื่อเสียงไปเรื่อยๆอะอารมณ์เนี้ยแอปรู้สึกว่ามันจะเป็น feel อาหารการกินหรือ แล้วดูถ่ายทอด เป็นมรดกให้ลูกหลานได้เลยอะอารมณ์เนี้ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นบุญกุศลของคุณอะ แล้วก็ถ้าเราโฆษณาเองมันไม่ค่อยสำเร็จเลยนะมันต้องอาศัยว่ามีคนนั้นคนนี้มากินข้าวร้านเราแล้วเขาไปบอกต่อไป PR ให้เราเองอะโดยที่เราไม่ต้องจ้างอะ แล้วเราก็จะดังดังไปเลยอะดังแล้วสำเร็จสามารถสืบทอดให้ลูกให้หลานได้ต่อด้วยค่ะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองสีม่วงนะคะแอปรู้สึกว่าเป็นแนวอาหารการกินอะไรพวกนี้นี่แหละ อ่ะต่อไปกองสุดท้ายนะคะกองสีเขียวนะคะ ค่ะกองสีเขียวนะคะหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือดวงคุณในอนาคต จะมีโอกาสได้มีชื่อเสียงไหมนะคะมาดูกันเลยค่ะ อ่ะใบแรกแฮงแมนค่ะ ไนท์ดาบค่ะ เดอะฟูลค่ะ ไนท์ไม้ ห้าเหรียญค่ะ หนึ่งไม้ 4ถ้วยแอปว่าคนกองเขียว ทั่วๆไปอะค่ะไม่ได้แบบว่าเป็นดวงที่จะต้องมีชื่อเสียงอะไรเป็นดวงทั่วๆไปอะเป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วๆไปที่แบบอะ ลองทำธุรกิจตัวนี้ก็ไปได้ดี อะแต่วันนี้ยอดขายไม่ดีพรุ่งนี้ยอดขายดีปังมั่งไม่ปังมั่งเป็น feel เนี้ยคือตามหน้าไพ่มัน เป็นทั่วๆไปอะค่ะเหมือนก็เป็นชีวิตมนุษย์ทั่วไปล้มลุกคลุกคลานดีมั่งสำเร็จมั่ง อะไรอย่างเงี้ยเป็นพลังงานที่ปนๆมาค่ะก็คือเป็นพลังงานแบบอะฉันหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ย ทำงานกินเงินเดือน แล้วก็บางพลังงานก็ อะเป็นเจ้าของกิจการก็ประสบความสำเร็จแต่บางวันก็รายได้ อาจจะ ไม่ค่อยมี แต่ก็เป็นธุรกิจที่อยู่ได้อารมณ์เนี้ยแอปมองเป็น feel แบบเป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วไปที่ทำมาหากินมีมั่งไม่มีมั่งก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เป็น feel ที่ว่า มีชื่อเสียงเปรี้ยงป้างอะไรยังไม่ค่อยเห็นนะเป็น feel แบบทั่วๆไปอ่ะก็ปากกัดตีนถีบทำมาหากิน ไปเรื่อยๆอ่ะดีบ้างเลวบ้างแล้วแต่อารมณ์เนี้ย เหมือนผันผวนไปตาม สภาพเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เห็นว่ามีชื่อเสียงอะค่ะ เป็นทั่วๆไปกองเขียว อ่ะโอเคงั้น มาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะก็คือสรุปกองนี้ไม่มีนะคะไม่มีดวงมีชื่อเสียงนะคะ ได้ไพ่ The Fool ค่ะ10ไม้ Strength ฤาษี โอเคก็กองเขียวเขาก็บอกใน feel ที่ว่าโอเค ถึงคุณจะเป็นดวงทั่วๆไปไม่ได้เป็นดวงมีชื่อเสียงเด่นดังอะไรเหมือนกองอื่นแต่ คุณก็อยู่ของคุณมีความสุขเรียบง่ายแล้วก็งานหรือกิจการอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่มันก็เป็นงานที่มั่นคง แล้วก็สามารถ ทำจนแก่เฒ่าเลี้ยงดูชีวิตเราจนแก่เฒ่าได้อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรก็เฉยๆกลางๆอะค่ะทั่วๆไปแต่ก็ มันก็ราบเรียบแต่มันก็มั่นคงอะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรคือเราก็อยู่ได้โอเคมันอาจจะมีผันผวนตามกระแสเศรษฐกิจไปบ้างนิดนึงแต่ว่าเราก็อยู่ของเราได้มันก็เป็นธุรกิจที่มั่นคงหรือเป็นงานอะไรที่มั่นคงเราก็อยู่ได้ของเราแบบมีความสุขจนเราเกษียณอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ถึงจะไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนกองอื่นแต่ก็ เราก็มองว่ามันก็เป็น feel แบบเป็นสิ่งที่เราอยู่ได้กับอาชีพเนี้ยเราสามารถยึดเป็นอาชีพที่มั่นคงของเรา เหมือนถ้าทำธุรกิจก็จะมีลูกค้าเก่าและใหม่วนเวียนเข้ามาเรื่อยๆแต่อาจจะไม่ได้พีคมากว่ามีชื่อเสียงอะไรแต่เราก็อยู่ของเราได้จนเราแก่จนเราแบบ เลี้ยงดูชีวิตเราจนเกษียณได้ก็มั่นคงก็ไม่ได้อะไรเราก็มีความสุขของเราได้อะไรอย่างเงี้ยกลางๆแต่ก็มั่นคงนะไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองเขียวนะคะ ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะดวงคุณในอนาคตมีโอกาสที่จะได้มีชื่อเสียงไหมถ้ามีด้านไหนนะคะก็จบลงแล้วแอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามารับฟังรับชมกันจนจบคลิปเลยนะคะแอปก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่แนะนำหัวข้อให้ทำคลิปกันมานะคะเดี๋ยวแอปจะทำให้ตามคิวเลยนะคะโอเคค่ะแอปก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะมีความสุขสมหวังในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเงินทอง ขอให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณต่อเนื่องไม่ขาดสายมั่นคงไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้เด้อวันพรุ่งนี้จ้าบ๊ายบาย